เจ็ดเดือนบรรลุธรรมเดือนที่เจ็ดวันที่เจ็ดเห็นนิพพาน เป็นวันจันทร์ที่ฉันตื่นขึ้นทำความเพียรตามปกติ ตาเปิดมองโลกด้วยความตื่นเต็มใจเปิดมองสภาพทั้งหลายด้วยความตื่นรู้ หลับตาทำสมาธิตั้งต้นด้วยความปลอดโปร่งสบาย แค่กำหนดอิริยาบถนั่ง รู้สึกครบทั้งหัวตัวแขนขาคงที่รู้ว่ามีลมออกมีลมเข้าอย่างเป็นสุขทั่ว ก็เห็นลักษณะเด่นของจิตกับกายโดยความเป็นต่างหากจากกัน ทำให้มีความรู้ชัดว่าอิริยาบถไม่ใช่ตัวตน จิตรวมเด่นเป็นแค่ภาวะผู้ดูความไม่ใช่ตัวตนของอิริยาบถบังเกิดฉ่ำชื่นในรสวิเวกอันซ่านเย็นไปทุกขุมขน ขณะหนึ่งที่จิตคลายจากสภาพผนึกแน่นเป็นปึกแผ่น โรยราลงจากลักษณะแผดสว่างมาเป็นสว่างนวล ใจหนึ่งก็สั่งว่าให้ลุกขึ้นเดินจงกรม อีกใจก็อยากนั่งแช่อีกสักพัก เพราะสติยังรู้อยู่กับภาวะของจิต เห็นว่านั่งนิ่งๆก็ทราบชัดดีว่าสว่างน้อยลง ขอบรัศมีแคบลงด้วยใจยอมรับอนิจจังโดยดีไม่มีเงื่อนไข รู้ยิ่งวางเฉยยิ่งปราศจากความคิดปรุงแต่งเสริมเติมยิ่ง เสียงจักจั่นเรไรตามสุมทุมพุ่มไม้ในละแวกใกล้ดังระงมกระทบโสต ฉันเห็นอาการไหวตัวของจิต คือมีอาการแปรจากลักษณะรู้ที่จิตเองไปรับรู้สัมเสียงหน้าอภิรมของสิ่งมีชีวิตตัวน้อย ข่ายคลื่นเสียงดุจมนกล่อมโลกนั้นก่อให้เกิดความสงบที่จิตและมีความพึงใจในรสแห่งความสงบนั้น แต่ก็เห็นอีกด้วยว่าความสงบดังกล่าวเป็นของปรุงแต่งขึ้นตามหลังเสียงกระทบหู โดยเดิมไม่มีความสงบอยู่ก่อน และอีกเดี๋ยวจะต้องแปรไปเป็นธรรมดา แม้สุขจริงก็ไม่น่าอาลัยเพราะไม่มีอะไรเลยที่เป็นตัวตนให้ร้องขอตามปรารถนาได้แม้กระทั่งตัวจิตผู้รู้เสียงเอง จิตรองอยู่แต่ว่าเมื่ออุปาทานหายไปจะเหลืออะไรนอกจากความว่างจากตัวตน ฉับพลันนั่นเองฐานที่ยืนของอัตตาก็หมุนควงสู่ความทลายลงดุจความพินาศของพื้นโลก กลายเป็นความว่างหายอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน ถัดมาจึงบังเกิดแสงสว่างพุ่งโพลนจากความว่างพิสุทธิ์ดุจเดียวกับสายฟ้าที่สว่างขึ้นรอบทิศ อย่างความมืดมนอนธการให้หายไป ลายเห็นแต่ความจริงคือมหาสมุทรแห่งความว่างไร้รูปไร้นามไร้นิมิตแม้น้อยเท่าน้อย และจิตที่แผ่กว้างเบิกบานออกเป็นอนันต์ก็แค่เพียงธรรมชาติหนึ่งที่ต้องถดถอยกลับสู่ภาวะรับรู้ด้วยหูตาตามปกติ ริมฝีปากของฉันสยายแย้มจนสุดตามวิสัยแห่งจิตอันโสมนัสในธรรมาภิสมัย พุทโธเอ๋ย นึกว่านิพพานซ่อนอยู่ที่ไหน ขณะแห่งการรู้แจ่มแจ้งตามจริงแทบทะลุกำแพงบดบังแห่งอุปาทานขันธ์ห้าเสียได้ นิพพานก็ปรากฏแก่จิตตรงนั้นเอง เปิดเผยตัวเองและถูกรู้ได้จากทุกแห่งในจักรวาล สมดังพระพุทธวจนะที่ว่านิพพานเข้าถึงได้จากทุกทิศ เป็นธรรมชาติไร้ที่อยู่เป็นสิ่งไร้ความเคลื่อนไหว เป็นมหาธาตุอันไร้การปะปนกับนานาธาตุ เป็นความว่างที่ไม่มีขนาดไม่มีนิมิตและไม่มีที่ตั้ง ผู้รู้นิพพานจึงกลับมาเล่าขานตรงกันว่านิพพานเป็นเหมือนมหาสมุทรแต่บอกไม่ได้ว่ากว้างยาวลึกเพียงใด และความที่ไม่ต้องมีขนาดไม่ต้องมีความสัมพันธ์กับธาตุหยาบใดๆแม้กระทั่งวิญญาณธาตุ พระพุทธองค์จึงทรงตรัสไว้ในปหาราทสูตรความว่า แม่น้ำทุกสายในโลกย่อมไหลไปรวมยังมหาสมุทร หนำซ้ำสายฝนจากอากาศก็ตกลงสู่มหาสมุทรอีก แต่มหาสมุทรก็ไม่ได้ปรากฏว่าจะพร่องหรือเต็มเพราะกลุ่มน้ำเหล่านั้นเลย ฉันใดก็ฉันนั้น ถึงแม้ภิกษุเป็นอันมากจะดับขันธ์เข้าสู่นิพพาน นิพพานธาตุก็ไม่ได้ปรากฏว่าพร่องหรือเต็มด้วยบรรดาภิกษุเหล่านั้น ความเป็นเช่นนั้นของนิพพานย่อมปรากฏแก่ผู้เจริญสติปัฏฐานจนสมควรจะได้เห็น ดังเช่นที่พระอรรถกถาจารย์บรรยายไว้ในอรรถกถาวชิระสูตร ถึงประสบการณ์การเข้าถึงมรรคผลระดับต่างๆไว้อย่างน่าเลื่อมใส มีใจความโดยสรุปสำหรับขณะแห่งการเกิดมรรคจิตว่า ในยามราตรีคือเวลาที่มืดมิดที่ได้ชื่อว่ามืดมิดเพราะห้ามไม่ให้การเห็นทางตาเกิดขึ้น เมื่อใดที่พระโสดาปัตติมรรคอุบัติขึ้นนั้น ก็จะเห็นเหมือนการแลบของสายฟ้านั่นเอง การเห็นนิพพานในขณะแห่งพระโสดาปัตติมรรค เหมือนการเห็นทัศนียภาพรอบด้านของคนมีตาดีขณะฟ้าแลบ นี่เป็นการบรรยายประสบการณ์ขณะบรรลุธรรมซึ่งฉันคิดว่าดีที่สุดมีคำแวดล้อมครบถ้วนที่สุดโน้มน้าวให้ผู้บรรลุธรรมระลึกขณะแห่งมรรคจิตได้ชัดที่สุดเท่าที่ฉันพบมา เพราะเป็นเช่นที่ท่านเจรไนไว้จริงๆโลกถูกปกคลุมด้วยความมืดมนอนธการ แสงอาทิตย์ยังนับว่ามืดอยู่เพราะเพียงกระทำตาให้เห็นรูปอย่างผิวเผิน หรือแม้แสงอันเป็นมหาโอภาสในสมาธิจิตก็ยังสลัวเลือนอยู่เพราะมีม่านหมอกความลุ่มหลงในจิตตนเองเป็นเครื่องบดบังความจริงขั้นสูงสุดแต่แสงแห่งพระโสดาปัตติมรรคนั้นประดุจฟ้าแลบที่กระทำความมืดให้พินาศลงชั่วคราว ความว่างที่มีอยู่แล้วเปิดเผยอยู่แล้วเป็นความจริงอยู่แล้ว ย่อมปรากฏแสดงตนเองอย่างแจ่มชัด ไม่เหลือความสงสัยเคลือบแคลงอีกเลยว่า ความจริงอันเป็นที่สุดมีลักษณะอย่างไร ธรรมาภิสมัยเป็นสิ่งน่าพิศวงดุจมหาเพลิงที่ลุกพรึบขึ้นทำลายความลังเลสงสัยในพระรัตนตรัยให้หมดสิ้นไป ทางแห่งความหลงไร้สติไปในบาปเวรร้ายแรงต่างๆถูกปิดตายด้วยความรวดเร็วเหมือนสายฟ้าแลบปราบเดียวเท่านั้นเอง คนธรรมดาอย่างมากเข้าถึงความคิดอันชาญฉลาด แล้วอาจหักเหวิถีชีวิตด้วยความคิด แต่คนที่เจริญสติปัฏฐานจนเข้าถึงมรรคจิตได้นั้น ย่อมทำเส้นทางในสังสารวัฏให้หดสั้นลง และเห็นจุดหมายปลายทางอันเป็นที่จบที่สิ้นของวังวนทุกข์อย่างแจ่มชัด สมดังที่พระพุทธองค์ทรงตรัสกับท่านอนาบิณฑิกะคฤหบดีในปัญจเวรยพยสูตร ใจความโดยสรุปคือ ดูก่อนคฤหบดี เมื่อใดภัยเวรห้าประการของอริยสาวกสงบแล้ว เมื่อนั้นอริยสาวกย่อมประกอบด้วยธรรมะเป็นองค์แห่งโสดาปัตติสี่อย่าง รวมทั้งข้อปฏิบัติอันประเสริฐ อริยสาวกเห็นดีแล้วแทงตลอดด้วยปัญญา อริยสาวกนั้น ควรพยากรณ์ตนเองได้ว่า เราเป็นผู้มีนรกสิ้นแล้ว มีกำเนิดสัตว์เดรัจฉานสิ้นแล้ว มีเปรตวิสัยสิ้นแล้ว มีอบายทุคติวินิบาตสิ้นแล้ว เราเป็นโสดาบันมีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงจะตรัสรู้ในภายหน้า ผู้ก่อภัยเวรย่อมประสบกับภัยเวรอาจจะในชาตินี้หรือในชาติหน้า ภัยเวรห้าประการได้แก่การฆ่าสัตว์การลักทรัพย์การประพฤติผิดในกามการพูดเท็จและการดื่มน้ำเมาจนตั้งอยู่ในความประมาท ภัยเวรเหล่านี้ฉันละได้นานแล้วก่อนเห็นนิพพาน และเมื่อเห็นนิพพานแล้วก็สำรวจเห็นชัดว่าจิตตัดเด็ดขาดในภัยเวรเหล่านั้นแน่ๆ เพราะใจไม่ถึงใจไม่ยินดีและใจไม่เอา ความเป็นโสดาบันคือผู้มีใจถึงใจยินดีและใจเอาเพียงความไร้ภัยเวรเท่านั้น พูดง่ายๆคือโสดาบันเป็นผู้สะอาดมั่นคงในศีลห้าโดยไม่ต้องรักษา เพราะไม่เอาภัยเวรออกมาจากจิต หาใช่ผู้ต้องข่มใจเอาชนะความอยากละเมิดศีลห้าเยี่ยงปุถุชนไม่ ธรรมะอันเป็นองค์แห่งโสดาปัตติสี่อย่างได้แก่ หนึ่ง มีความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าว่าเป็นพระอรหันต์ เพราะเมื่อตนบรรลุธรรมได้ด้วยวิธีการของพระองค์ท่าน แล้วพระองค์ท่านจะเป็นผู้ไม่รู้จักทางนี้ไม่เห็นทางนี้ไม่สำเร็จธรรมะเห็นนิพพานตามทางนี้ได้อย่างไร สอง มีความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระธรรม ไม่เชื่อตามๆกันอย่างไร้เหตุผลว่ามรรคผลเป็นของล้าสมัยไปได้ เพราะธรรมะทั้งปวงเป็นสิ่งไม่จำกัดกาล ปฏิบัติตนให้พร้อมดูได้เมื่อไหร่ก็เห็นได้เมื่อนั้น สาม มีความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ คือเห็นว่าอริยบุคคลมีจริงและเดิมทีก็เป็นคนธรรมดานี่แหละ แต่เมื่อปฏิบัติตามแนวทางของพระพุทธเจ้าย่อมกลายเป็นบุคคลผู้ประเสริฐผู้ควรแก่การรับไหว้ผู้ควรแก่การรับทานเป็นนาบุญอันประเสริฐที่ไม่มีอื่นยิ่งกว่า สี่ มีศีลที่พระอริยเจ้าปรารถนาไม่อาจถูกครอบงำด้วยตัณหาและทิฏฐิให้ผิดศีลผิดธรรม ศีลนี้ย่อมเกื้อกูลให้เกิดสมาธิจิตได้ง่าย ส่วนข้อปฏิบัติอันประเสริฐคือการที่อริยสาวกเห็นดีแล้วแทงตลอดดีแล้วด้วยปัญญากระทำไว้ในใจโดยแยบคายว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มี เพราะสิ่งนี้ดับสิ่งนี้จึงดับ โดยย่นย่อคือทุกข์เกิดขึ้นเพราะความไม่รู้ เมื่อรู้ชอบแล้วย่อมกระทำทุกข์ให้เบาบางลง จนกระทั่งถึงที่สุดทุกข์ได้ ฉันเห็นแจ้งตามจริงด้วยจิตอันเป็นปัจจุบันตามนั้นทุกประการด้วยความสงบแห่งภัยเวรห้าประการ ด้วยธรรมะอันเป็นองค์แห่งโสดาปัตติสี่อย่าง และด้วยข้อปฏิบัติอันประเสริฐเช่นการดำเนินจิตตามหลักสติปัฏฐานสี่ ฉันมีจิตอันปลอดโปร่งสว่างโพลนเป็นผู้รู้จักนิพพาน ย่อมมั่นใจในตนเองว่าเป็นผู้มีนรกสิ้นแล้วมีกำเนิดสัตว์เดรัจฉานสิ้นแล้ว มีเปรตวิสัยสิ้นแล้ว มีอบายทุกขติวินิบาตสิ้นแล้วเป็นโสดาบันผู้จะไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงที่จะตรัสรู้ธรรมะขั้นสูงสุดในภายภาคหน้า การจะมีภพชาติสิ้นสุดลงเมื่อใดอาจไม่เป็นที่ปรากฏชัด ผู้เป็นโสดาบันไม่อาจพยากรณ์ตัวเอง แต่พระพุทธองค์ตรัสรับรองไว้หลายแห่งว่าเกิดเป็นมนุษย์อีกอย่างมากที่สุดไม่เกินเจ็ดชาติก็จะต้องสำเร็จอรหัตผลนั่นหมายความว่าถ้าใช้ชีวิตประสาคฤหัสถ์ทั่วไปไม่ออกบวชเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้งในปัจจุบัน ก็ต้องเดินทางกันต่อ เพียงแต่ไม่ไกลมากเหมือนปุถุชน อย่างเช่นในเสขสูตรพระพุทธองค์ตรัสบอกเขตจำกัดไว้ว่า ใครทำสังโยชน์สามให้ขาดสิ้นจะท่องเที่ยวไปในความเป็นเทวดาและมนุษย์อย่างมากเจ็ดครั้ง แล้วจะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของศรัทธาวิริยะสติสมาธิและปัญญา ซึ่งมีไม่เท่ากันในอริยบุคคลแต่ละท่าน เพื่อความชัดเจนว่ามีกิเลสใดขาดสูญไป เมื่อใช้หลักเทียบเคียงกับสังโยชน์ สังโยชน์คือกิเลสเครื่องผูกใจ บางท่านเปรียบไว้กับโซ่ร้อยรัดสิบเส้นดังนี้ หนึ่ง สักกายทิฏฐิ ความเห็นว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นตัวของตน สอง วิจิกิจฉาความเคลือบแคลงสงสัยในพระศาสดาและพระธรรมที่พระองค์ตรัสรู้ สาม ศีลพตปรามาสความเข้าใจผิดว่าความบริสุทธิ์อาจเกิดขึ้นได้ด้วยศีลพรตนอกศาสนาที่ปราศจากมรรคมีองค์แปด สี่ กามราคะ ความติดใจในกามคุณ ห้า ปฏิฆะ ความกระทบกระทั่งในใจ หก รูปราคะความติดใจในฌานอาศัยรูป เจ็ด อรูปราคะ ความติดใจในฌานอาศัยอรูป แปด มานะความถือว่าตัวเป็นนั่นเป็นนี่ เก้า อุทธัจจะความฟุ้งซ่าน สิบ อวิชชาความไม่รู้ในสัจจะอันแท้จริง สังโยชน์สามข้อแรกถูกล้างผลาญไปพร้อมกันในคราวเดียวด้วยมหาเพลิงคือพระโสดาปัตติมรรค แต่พระโสดาปัตติมรรคไม่อาจล้างผลาญสังโยชน์ข้อต่อๆมาได้ โสดาบันบุคคลจึงเป็นผู้ที่ยังต้องศึกษายังต้องทำกิจคือเจริญสติปัฏฐานต่อไปเพื่อให้เกิดไฟล้างครั้งต่อๆมาจนกว่าอวิชชาจะสิ้น